สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ เนื่องจาก อี พี นี้เป็น อี พี แรก ขอแนะนำตัวเองว่าเรียกพี่ว่าพี่น้ำนะคะ วันนี้พี่น้ำมีข้อมูลมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา อี พี แรกคือ อี พี มียอดขาย แปดแสน บาทนะคะ จะเสียภาษีเท่าไหร่ ไม่ว่าใครใครก็ตามนะคะ อ่า ที่เป็นบุคคลธรรมดาแล้วมีเงินได้จากการขายของออนไลน์ การขาย อ่า สินค้าด้วยเงินสดนะคะ หน้าร้าน ขายผ่านบัตรประชารัฐ ขายผ่านโครงการคนละครึ่ง หรือโครงการอื่นๆที่รัฐมี ซึ่งจะมีออกมาเรื่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ก่อนอื่นเราต้องดูว่าเราเนี่ย ขายเป็นเงินรับชำระเงินเป็นเงินสด หรือว่ารับชำระเงินผ่านเงินฝากธนาคาร กรณีที่รับชำระเป็นเงินสด จะดูได้จากไหนว่าเราจะเอาเงินได้ตรงไหนมาเสียภาษี ใช้วิธี ดูได้จากถ้าเรานึกอะไรไม่ออกนะคะ แนะนำให้จัดทำบัญชีเงินสดรับจ่ายนะคะ พี่น้ำทำแบบฟอร์มตัวอย่างไว้ให้ดูข้างล่างนะคะ อาจจะตัวเล็กไปหน่อย ถ้ามีโอกาสพี่น้ำจะมาอธิบายให้ฟังว่าถ้าวิธีการกรอกวิธีการบันทึกเป็นยังไง จริงๆแล้ววิธีการบันทึกบัญชีเงินสดรับจ่ายเนี่ย เหมือนเราจดบันทึกรายวันว่าวันนี้สิ้นวันเนี่ยเรามีรายรับ หรือขายของเป็นเงินสดเนี่ยเท่าไหร่ เงินฝากธนาคารเท่าไหร่ หรือว่าขายผ่านบัตรนำเข้าบัญชีเงินฝากเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจดไม่ทันนะคะ เราก็ใช้การถัวเฉลี่ยนะคะ ว่าวันหนึ่งมีเงินสดเข้าละเข้าบ้านหรือเข้าร้านเราอะประมาณวันละเท่าไหร่ เช่นวันหนึ่งประมาณ สามพัน ห้าพัน นะคะ ที่เป็นเงินสด ส่วนที่เป็นเงินฝากธนาคาร ถ้าเราถ้าให้แน่ใจเลยเนี่ย แนะนำให้ไปขอ statement ธนาคารค่ะ ว่ารายรับที่เกิดจากการขายสินค้าและบริการเนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่ ในแต่ละเดือนธนาคารเขาจะบันทึกยอดรายละเอียดให้เรานะคะ สิ่งหนึ่งที่พี่น้ำจะแนะนำก็คือสำหรับคนที่ขายของออนไลน์ ขายของผ่านบัตรประชารัฐ แนะนำว่าบัญชีเงินฝากที่ใช้สำหรับขายของขายสินค้าและบริการ ไม่ควรจะเอาเลขที่บัญชีที่โอนใช้ส่วนตัวมารวมเป็นบัญชีเดียว ควรจะแยกบัญชีนะคะ บัญชีนี้สำหรับโอนลูกค้าโอนเงินขายของ บัญชีนี้สำหรับโอนใช้ส่วนตัวโอนให้ลูกโอนให้สามีโอนให้เพื่อนอันให้แม่ อันนี้เราควรแยกบัญชีใช้นะคะ ควรจัดระเบียบของเราเพื่อที่ว่าเมื่อเราจะต้องเสียภาษีเราจะได้นำแยกยอดรายรับได้ถูกได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอยกตัวอย่างจากยอดขาย แปดแสน บาทต่อปีนะคะ นางสาวหนูนาเนี่ย สถานภาพโสด มีอาชีพขายเสื้อผ้าและของใช้เด็ก ปีภาษี สองห้าหกสี่ มียอดขายก่อนหักรายจ่าย แปดแสน บาท ต่อปี เรามาดูกันว่าเขาจะเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเท่าไหร่ เมื่อไหร่และอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ เราต้องแยกก่อนว่าขายสินค้าได้รับเป็นเงินสด สองแสน บาท พี่น้ำสมมุติให้นะคะว่าเขาขายสินค้าได้รับเงินสด สองแสน บาท จากที่เขาถัวเฉลี่ย รายรับที่เป็นเงินสดเข้าบ้านนะคะ กับ สอง ขายสินค้าทางออนไลน์ ขายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยการรับเงินโดยการโอนผ่านบัญชีธนาคาร หกแสน บาทนะคะ สองยอดนี้นำมารวมกันเท่ากับ แปดแสน บาทนะคะ ตั้งไว้ ทีนี้มาดูเรื่อง เรื่องของการหักค่าใช้จ่าย มีให้เลือก สอง วิธีนะคะ คือวิธีแรกให้เลือกหักเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สอง หักตามความเป็นจริงและสมควร หักเหมาเป็นยังไง นั่นคือหักเหมาที่กฎหมายกำหนดให้ ไม่ดูค่าใช้จ่าย สรรพากรไม่เรียกดูบิลเงินสดไม่เรียกดูหลักฐานค่ะ หักให้เลยตามกฎหมายนะคะ วิธีที่สอง หักตามความเป็นจริงและสมควรนั้นคือ หักตามเอกสารข้อเท็จจริงในการหักค่าใช้จ่ายต้นทุนในการขายสินค้าและบริการนั้นนะคะ โดยต้องนำมาแสดงให้เจ้าพนักงานดูภายหลังนะคะ กรณีจากโจทย์เนี่ยของนางสาวหนูนาเนี่ยมีเงินได้ยอดขาย แปดแสน บาทต่อปี พี่แนะนำให้เลือกคำนวณแบบหักค่าใช้จ่ายเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เรามาดูวิธีการคำนวณ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะคะ จากข้อมูลสมมุตินะคะ ว่านางสาวหนูนาเนี่ยเป็นโสดนะคะ มีอาชีพขายเสื้อผ้าแล้วของใช้เด็ก ปีภาษี สองห้าหกสี่ ปีขอโทษนะคะ ปีภาษีเนี่ยก็คือปีปฏิทิน หนึ่ง มกราถึง หนึ่ง มกราถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม คือปีปฏิทินนะคะ ในส่วนภาษี เอ่อ ในส่วนของการเสียภาษีเนี่ย เราจะเรียกว่าปีภาษี ปีภาษี สองห้าหกสี่ มีเงินได้พึงประเมิน นั่นหมายถึงยอดขายก่อนหักรายจ่าย ปีละ แปดแสน บาทนะคะ เราต้องมาแยกก่อนเลยว่า ถ้าเราจะได้ตัวเลขมาแล้วว่าเงินสด ขายเป็นเงินสดเท่าไหร่ ในที่นี้สมมุติว่าได้เงินสดมาปีละ สองแสน บาท ในขณะที่ขายของออนไลน์ ขายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยการโอนผ่านบัญชีธนาคารเนี่ย เมื่อเราเคลียร์กับ statement แล้วหัก รายจ่ายรายรับ ที่เรา ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเนี่ย ในครอบครัวออกไปแล้วเนี่ย เหลือยอดขายที่ ผ่าน อ่า ธนาคารเนี่ย หกแสน บาท เมื่อรวมกันแล้วนั่นคือ แปดแสน บาทที่จะต้องนำมาคำนวณภาษี การต่อมานี่ อ่า ขั้นตอนของการหักค่าใช้จ่าย ซึ่งมีให้เลือก สอง วิธีคือ หนึ่ง หักค่าใช้จ่ายเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง หักค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงและสมควร หักเหมาเนี่ยก็คือตาม อ่า ที่กฎหมายกำหนดค่ะ ไม่ต้องใช้หลักฐาน ไม่ต้องใช้เอกสารใบเสร็จทางราชการเนี่ย ทางสรรพากร กรมสรรพากรเนี่ยก็จะให้สิทธินั้น โดยไม่ต้อง ไม่ ไม่ดูรายละเอียดใดๆ ข้อเท็จจริงของ ของร้านค้านะคะ ก็หักค่าใช้จ่ายได้เลย แต่หักตามความเป็นจริงและสมควรเนี่ย จะหักจากเอกสาร ที่และความจำเป็นทางการค้าของท่านนะคะ ในโจทย์ตามข้อนี้เงินได้ แปดแสน บาทต่อปี จะ แนะนำให้เลือกคำนวณแบบหักค่าใช้จ่ายเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการคำนวณคำนวณกันอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเงินได้ ก่อนหักรายจ่ายทั้งหมดนะคะ พึงประเมินเนี่ยตั้ง แปดแสน บาทนะคะ หักค่าใช้จ่ายเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นำ แปดแสน คูณด้วย หกสิบ หารด้วย ร้อย นะคะ ของ เงินได้นะคะ เท่ากับ สี่แสนแปดหมื่น บาท ค่ะ เมื่อหักกันแล้ว เมื่อคำนวณได้แล้ว หักกันแล้วเหลือ สามแสนสองหมื่น บาท ตั้งไว้นะคะ แล้วหักค่าลดหย่อนส่วนตัว ค่าลดหย่อนส่วนตัวกฎหมายกำหนดให้ทุกคนที่มีเงินได้หักได้ปีละ หกหมื่น บาท นะคะ คงเหลือก่อนคำนวณอัตราภาษี สองแสนหกหมื่น บาท ทีนี้มาดูว่า สองแสนหกหมื่น บาท จะคำนวณภาษียังไง กฎหมายกำหนดว่าปีนี้ยกเว้นนะคะ ยกเว้นแสนห้าค่ะ เราก็ลบออกไปเลยค่ะ แสนห้า คงเหลือ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อมาคำนวณภาษี แล้วคูณด้วยอัตราภาษี ส่วนที่เกิน หนึ่งแสน ห้า ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคำนวณแล้วได้เท่ากับภาษี ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ บางคนอาจจะบ่นว่า โอ้โห ภาษีเยอะจังเลย รายได้ แปดแสน ทำไมเสียเยอะอย่างนี้ มีวิธีที่ทำให้เสียภาษีได้ลดลงนะคะ แต่ท่านต้องสำรวจตัวเองว่าท่านมีสิทธิ์ลดหย่อนอะไรบ้าง จากตัวอย่าง เอาตัวอย่างง่ายๆนะคะ ที่หลายๆคนก็จะมักจะได้สิทธิ์นี้กัน เช่น คู่สมรสไม่มีเงินได้นะคะ ถ้าจดทะเบียนสมรสกันนะคะ ในปีภาษีนั้นแล้ว คู่สมรสของท่านเนี่ยช่วยกันทำมาหากินเนี่ย แล้วไม่มีเงินได้ เขาได้รับสิทธิ์ลดหย่อนอีก หกหมื่น บาทค่ะ ของตัวเอง หกหมื่น นะคะ แล้วของคู่สมรสอีก หกหมื่น นะคะ บุตร มีบุตรอีกหนึ่งคน บุตรอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ยังศึกษาอยู่นะคะ ถ้ากำลังศึกษาเนี่ย บุตรอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะคะ ศึกษาอยู่ระดับอุดมศึกษา หักลดหย่อนได้อีก สามหมื่น บาท รวมค่าลดหย่อน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ วิธีการคำนวณ กรณีถ้าเราเพิ่มค่าลดหย่อนนะคะ จาก หกหมื่น เนี่ย เป็น แสนห้า เห็นไหมคะ จาก หกหมื่น ที่เราหักลดหย่อนตัวเองคนเดียว เรามีค่าลดหย่อนคู่สมรสเพิ่ม เรามีค่าลดหย่อนบุตรมาเพิ่ม ค่าลดหย่อนเราก็เพิ่มขึ้นนะคะ คงเหลือเงินได้ก่อนคำนวณอัตราภาษี แสนเจ็ดหมื่น ยกเว้น แสนห้า เหลือ สองหมื่น คูณอัตราภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นภาษีต้องเสีย หนึ่งพัน บาท ถ้านะคะ เห็นไหมคะ เสียภาษีลดลง ถ้ามีค่าลดหย่อนอื่นเพิ่มขึ้นนะคะ ในปี หกสี่ จะมีค่าลดหย่อน เช่นเบี้ยประกัน ดูแลบิดามารดาเพิ่มขึ้น ซึ่งพี่จะอธิบายในเรื่องของค่าลดหย่อนเพิ่มนะคะ ประมาณปลายปลายปีหรือว่าสิ้น สิ้นปี หกสี่ แล้วนะคะ จะสรุปให้ฟังอีก อีก อีก อี พี หนึ่งนะคะ ต้องก็ติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีค่าลดหย่อนอะไรเพิ่ม แต่ตอนนี้พื้นฐานเนี่ยก็จะเหมือนของปี หกสาม ไปก่อนนะคะ ถ้ามีค่าลดหย่อนมาเพิ่มกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บาง บางท่านอาจจะเสียไม่ต้องเสียภาษีเลยก็ได้ ถ้าตัวนี้เพิ่มขึ้น เช่น เพิ่มขึ้นเป็น สองแสน ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เหลือแค่แสนสองนะคะ ก็เหลือแค่แสนสองได้รับยกเว้น แสนห้า ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ ก็ท่านก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แต่ถึงแม้จะมีหน้าที่ไม่ต้องเสียภาษี แต่ก็มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการตามที่กฎหมายกำหนดไว้ กรณีมีเงินได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหน้าที่ต้องยื่นแบบในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ นะคะ และถ้ามีเงินได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึงธันวาคม หกสี่ มีหน้าที่ต้องยื่นแบบ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกห้า ช่องทางการยื่นแบบท่านก็สามารถยื่นแบบได้ที่เว็บไซต์กรมสรรพากรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสรรพากรพื้นที่สาขาใกล้บ้านท่านค่ะ